ไป
เอา
ว่าจะได้ก็ค่ะ
เที่ยวได้
มันเที่ยวอยู่ได้ล่ะแต่ว่าตอนนี้เขาก็ลอกเลขเขาหนีเนาะลูกค่ำ
เออลอกไว้ลอกดี
บอก
แมน
คำว่าคิวนี่คิวแบบใดงวดที่แล้วเคยฝันเคยได้บ่
มันสิมาออก มันสิมาออกสองเก้าสองหากูนี่ล่ะ
ก็ซื้อซีซีกับมาออกหนึ่งหนึ่งเนาะเพียกหนีหน่อยๆ
แต่เขียนไว้หนึ่งหนึ่ง
โอ
เนาะก็ว่าเลขเบิดเลขหยั
อีก
้งวดที่แล้วนั่น
ง
กับพ่อกอก
ยายฝันตะกี้ตรงเปฝันสันๆหนึ่ง
อันแม่ดีนะ
แมนอันนี้กับยายกับเขากันโปะเลย
แต่ก่อนนี่ อ๋อ แต่ก่อนฝันนี่ตรงกันแล้วเขาตลอด
แมนซุมือนี่เขาเฮ็ดเลขหนีหมู่ยายนั่นดิ
โอ
ไผ้ว่าจะได้ก็ตามได้เนาะยัดเนาะ
ตาย เนี่ย
ถ้าเบิ่งมันสิมาออก
ได้เทื่อละโตท่านยายฝันว่าเขาของมาให้ยายเลยกำเอาผันเป็นไม้
สองเก้า
ค่ะแม่
ยายก็เลยตีเก่าหนึ่งหายายไปที่ดินบ้านยายเลยซื้อ
อืม
ส่ง
เก่าหนึ่งหา
งวดนี้ซื้อแล้วเก้าหนึ่งหา
ฝันว่าไปเที่ยวเขา เที่ยวเขาก็พ่อใหญ่กวง
ฝัน แม่ฝันเว้าไม่ก็ดูฝันว่าจะได้เกาะ
ฝันว่าเข้าของมาให้ยายเลยกำเอาไม่ลูกผันเป็นไม้
เป็นไม้
ไม้นั่นไม้ไม้ที่เขาเว้า
อ๋อไม้ไม้อ๋อไม้ไม้
ไมโครโฟน
ยายเลยตีไม้นั่นเป็นหนึ่งมือเป็นหากำเป็นเก่ายายตีย่ามไหนกับโปะย่ามนั่น
ร้องเพลง บัดนี้ตีเป็นเลข
อืม
เก้าหนึ่งห้า
เขียนให้แน่ค่ะ บุญธรรม
ตัวเดียวเท่านั้น
งวดนี้
จบจ้า ออกบ่ออกก็จะว่ากัน
โอ้
เออ
คุณแม่ยังเกาะเนี่ย
เอา
ให้ก็อยากได้อยู่
ยายซื้อลอตเตอรี่มาแล้วได้แต่ที่ดินมา
เอาเถอะ โมเมนต์เธอ FC ถือเลขนั่งเธอเขาถามหาว่าคุณแม่นั่นคุณแม่นี่
แม่ตรง คุณแม่บุญส่ง
อ๋อ คุณแม่บุญทรง
แดงหันฝันบ่
บ่รู้
อืม
จะใส่หน้าไม้บ่
คุณแม่คะปกติตัวเลขนะแม่ได้แต่จากเลขฝันอย่างเดียวบ่
แม่นบ่ได้ไปสนใจมาจากทางใดสวดมนต์ไหว้พระและกะ
บ่เกี่ยวกับไผ
คันมันบ่บ่ได้เกี่ยวกับไผคันมาเว้ากับยายก็ออกตัวเดียวโปะโลดยามใดก็ยามนั้น
อืม แสดงว่า
บ่บนก็ล่าง
ฝันแม่กับฝันของคุณแม่ตรงกัน
แม่นแต่ว่ายายทวดหวดนี่เพิ่นได้ตัวเส
ยายฝันไปเที่ยวเขาก็พ่อใหญ่กวง
เพิ่นได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
แล้วเบิดทงเบิดหน้า
ยายเกี่ยวเข่านั่นเลข
มันต้องเก้าเจ็ดว่าสั่น
เกี่ยวเข่านั่นเลขอยู่อันตำราสิบเก้า
นั่น
กับหนึ่งหนึ่งมันก็ออกแล้วหนึ่งหนึ่งไม่ย่ายจ๋า
อืม
สันนั่นท่านสอบเก้าหนึ่งหาตัวเดียว
ออกมือขึ้นนี่ไหม ออกมือขึ้นนี่มือ
เห็นบ่ย่ายย่ายว่าย่ายไปยังก่อน้ำนั่นมันออกเก้าหนึ่ง
ไปบ้านน้องกรุง
เออ
หาหรือหาหนึ่งเก้านั่นแม่นบ่
ไปบ้านน้องกรุงไปตกน้ำมันออกที่เก้า
ไปตกน้ำ
หลานว่ามันเป็นหนึ่งบ่ฟัง ไปฟังแต่ผู้อื่น
นั่น แสดงว่าเราตีเลขแม่นอยู่สินะ
ไปตกน้ำไปบ้านน้องกรุงใหญ่
สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นอนแม่ล่ะคันสิมันอันนั้นก็ให้ได้สิ่งได้ของเขาโหลดเอามาให้ย่ายย่ายโหลดกำเอาปรับโหลด
คุณแม่ จ้าแม่ อืม จ้า อืม
ย่ายเอามากำน่ะมันเป็นไม้แต่กำตะเกาน่ะมันเป็นเก่าหนึ่งหา
ค่ะ
อืม ตีความฝันแบบนั้นบ่ครับ
แมน
อืมบัดนี้อันแม่กงฝันได้คุณแม่ตีตีเป็นเลขหยังที่ว่าฝันว่าอันเกี่ยวเขานี่
บางหันเพื่อก็เลยหางดัตเตอรี่
ได้สามใบเลยปันย่ายถวดใบหนึ่ง
ตำหางคูหา
อิโอ้ยแม่ได้สามใบ
สี่เจ็ดบัวสามีฝันเจียวเฮือนเจ้าของบ้านเลขที่สี่เจ็ด
จ้าแม่
มันเลยมาออกข้างล่างไม่รู้คนซื้ออันเจ็ดสี่เจ็ดบ่บ้า
เมื่อคืนนี่มาออกกันยายเขียนไว้นะ
อืม
ข่อยซื้อซีซีมื้อคืนก็ดีเขาว่ารอให้ข่อยซื้อเลขลาวข่อยก็ว่าเลขมีซี
ค่ะ
เลยไปหยอดซีซีพันว่าออกเลขเจ้าอีกแล้วย่ายซีเจ็ดใบลอตเตอรี่เจ้าสามใบเจ้าปันย่ายใบหนึ่งนั่น
จ้ะ โอ้ ค่ะ
ก็เอาน้ำเพิ่นใบหนึ่ง
ก็เลยย่ายทวดนั่นว่าเขาขายเป็นชุดเขาขายแพงมานาง
แม่นจ้ะ
ก็ก็เลยแบ่งให้แม่ดีพร้อม
ปันให้ย่ายนี่ซ้ำแม่ผู้หนึ่งแม่หมูย่ายก็ตายเบิดเราก็อยู่คุมเดียวกันแต่กี้ก็
ครับ
ค่ะ
เลยปันให้ย่ายใบหนึ่ง
ครับ
ค่ะแม่
เพิ่นได้สองใบสามีนั่น
จ้ะแม่ สามีเพิ่นมักเลขบ่นี่
บ่แต่ว่าคันบอกก็ซื้อบ่แม่นคนสิมาหัวถลำนำเลขคันเพิ่นบ่ฝันกับเฮาว่าเว้านั่น
อืม แต่ว่าคุณแม่นี่มักบ่
เพิ่นเคยฝันเกี่ยว
มักก็บ่ฟังความไผคือตัวเดียวเลย
บ่เอาเลขไผ
อืม
โอ้ยบ่ไปออนซ่อนน้ำคน
บ่ได้สน
จักเดียวผู้นี้เพิ่นซื้อ
บุญของไผของมันแหม
เขาว่าเลขเขาว่าเลขดังตึมๆบ่เอานำเขา
แต่เราซื้อไปหลายแสนผู้นี้
ไม่เลยเพียกนี้หน่อยๆ
บ่
เราเคยถือเลขสามตัว
อืม
บอนซ่อน
สามสี่แสนผู้เดียว
เดี๋ยวให้ถามในแม่เคยถือเลขสามตัวบ่คะ
ได้
ถึกพ่อใหญ่มาหาวาวเสาโซ่นี่มาให้สองต้นเด้อนางพ่อใหญ่ผันเป็นซื้อหวด
ค่ะพ่ออืม
อันย่ายเลยว่าตายแล้วมันเป็นศูนย์ย่ายเลยซื้ออันศูนย์สองหาซื้อไปแล้วย่ายฝันบ่คิว
ค่ะ
ครับ
อืม
มันบ่ได้ของ
อืม
ว่ากลัวใหม่หน้ากูมาผู้หนึ่งเป็นเป็นหนึ่งย่ายเลยซื้อหนึ่งสองหาตัวเดียวหาร้อยบาทนี่น้ำหนองสาวนี่
ค่ะ อืม
ซื้อไปแล้วซื้อไปบอกเฒ่าแก่ซื้อเด้อว่ามันมีปัญหาบ่เลขตัวนี้มันหาร้อยออกมายายกูมีปัญหายายบอก
บอกก่อนเลย
พอยายกระจายเงินสุด
บอกก่อนเลย
ออกมามันก็ออกหนึ่งสองหาไหมล่ะ
ตรงๆเลยเนาะครับ
ว้าได้เท่าไดบาทนี่
คือที่นี้เราได้
ไปสองแสนแม่
ปาดสอนอีแม่เด้อีแม่คือแน่นอนค่ะ
ยายบอนซ่อนไปฟังไผดิ
จ้ะ
แต่ว่างวดนี้จักสิแมน
ถึกแม่สามโตถึกจักเทื่อค่ะ
เที่ยวนั้นยายฝันว่าไปโรคผือว่าน้องคุงใหญ่
ถือหลายเทืออยู่ล่ะ
ทั้งพี่น้อง
โอ้ส่วนมากเลขฝันเลยแมันบ่
อันตอนนั้นก็ว่าอัน ไปฝันที่พ่อใหญ่เจ้าบ่อยากไปพุทธไปเกิดบ่ไปพ่อพ่อใหญ่เจ้าของ
ไปตกน้ำบอกบอกเขาซอยเขาก็ซอย
ค่ะ
ครับ
อยากไปอยู่อีหล่ะไฟไหม้เฮือนเพิ่นตายนั่น
ค่ะ
อยากไปบอกเลขข่อยแน่รถว่าอะโหลหนึ่งสองสามออกอีหลีแม่ล่ะหนึ่งสองสามยายของบ่แม่นคนมักเลขแต่กี้ยายขายซื่อๆ
หนึ่ง ครับ
จ้ะ
แต่เดี๋ยวนี้เราก็ขาย
แต่ยักแสนแม่หนึ่งสองสามเนี่ย
ล่องอร่อยเดียวหนึงแม่
ครับ
บ้านนี้สิเลี้ยงปูอยู่หัน
ได้ห้าหมื่นนะครับเนาะ
ค่ะ
สิเลี้ยงปูอยู่หันเขาเจ้าเลยว่าเท่าอันนี้เจ้าได้เลขตัวเสียอีกอะโหลยายเลยว่าจังไปกินน้ำแหน่สิบบาทได้จกเงินออกจากแอบมา
ค่ะแม่แม่
ยายเลยว่าบ่เขียนปีให้เลยจำเอาเลยอะโหลหนึ่งสองสามที่เขาเที่ยวเว้าไม่ยายเลยว่า
ครับ
จ้ะแม่
ออกมารถอะโหลหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามตรงๆเลยเปล่ะครับ
โอ้สุดยอด
แม่น
อืม
ยายรถจากหัวยายจะว่ายายบ่ไปฟังความไผดิ
โอ
ยาย้ว่าเลขออก
แต่ว่าหักเบิ่งหักหยังอยู่หักบ่เอาคนอื่นนี่บ่เอาเลย
อืมนี่นี่หมู่ยายก็มาหากันจังซี่ล่ะกับผู้นั้นเว้าอันนั้นผู้นี้เขียนอันนี้
ค่ะ
ครับ
อืม
ยายเลยว่ากันสิมาซื้อเลขหลายๆจังถูกตายเลขออกตัวเดียวว่าบนว่าล่าง
ครับ
จ้ะแม่
สุดๆไปเลยตัวเดียว
กูซื้อลอตเตอรี่ไว้กันนะว่าซั่น
เอาแม่ยำความฝันเนี่ยผมฟังเนี่ยเมื่อกี้ผมฟังบ่ชัดว่าจังไดก่อนครับ
เมื่อวานอีนายอันนั้นว่า
อันยายสวดมนต์ไหว้พระแล้วยายก็เลยนอน
ครับ
นอนแล้วมันมีคนเอาของมาให้เอาเสียวอันนึงมาให้ยายเลยเดมือไป
ฉันฝันว่าได้
ครับ
กำบับเอาพันแม่นไมโครโฟนยายเอามาเสื่องนั่น
ของ
ครับ
ค่ะ
ห่วยไหม้ตัวนี่ว่าซั่นยายเอามาเบิ่งยายก็เลยหนีข้าวเดียวในความฝันนั่น
ครับ
ค่ะ
ยายเลยตีกำมึงเป็นเก้าเด้อ
กำเป็นเก่า
ค่ะ
หนึ่งเป็นห้า
ครับ
ค่ะ
ไมโครโฟนน่ะเดียวยาวๆตอกปอกคานี่ล่ะ
ครับ โอ้คือค่ายค่ายเด็กหนึ่งมันตรงๆมา
อืม
แมนก็เลยตีเพราะว่ามันเคยเป็นเพราะว่ามือย่ายนี่คันกำเอาของ
ครับน่าจะเป็นหนึ่ง ครับ
มันสิมีเก้ามีหนึ่งมีห้า
จ้า
อืมเก้าหนึ่งห้าสามตัวตรงๆ
ยายซื้อมาแล้วลอตเตอรี่นั่นเมื่อวานยายไป
ครับ
โอ้ซื้อเรียบร้อย
ธุระ จ้า
ไอแอดมินเขียนเลขแน่สิได้ให้แอน
เก้าหนึ่งห้า
เพราะว่าอัน
FC เบิ่ง
เลี้ยงอีพ่อปูแล้วยายเลยเขาไปธุระในเมืองเมื่อวานนี่
จ้า
ก็จักเป็นจังไหนเรามีแต่หมู่ขายลอตเตอรี่เต็มอยู่กับบ่ปากเขาเลยว่า เสียวตัวใดสิหาให้บ่เบิ่งเอาเอง หาบ่เห็นง่ายแล้วซั่นเขาว่า เลยไปเหลือบเห็นจบเจือก็เลยเอา
มันจะมีโชคหรอวะแม่
โอ้ยจักอย่ามาหาเสือได้ยายก็บ่ได้ไปหวังเด้
ครับ
ซื้อตามความฝันซื่อๆมันสิลืม
แสดงว่าแต่ละงวดเราบ่ได้ซื้อหลายเด้พี่น้องคันคันแบบนี้
โอ้ข่อยบ่ไปสนใจเด้ข่อยบ่ไปสนใจเลข
เราบ่ซื้อหลาย
ตัวเราซื้อแต่เด็กแล้ว
ผู้อื่น
นั่นแหละ
ข่อยบ่ฟังความคนพร้อม
เราบ่ซื้อหนึ่งบ่ซื้อหลายโตแล้วก็คือเราสิเน้นมากกว่าแล้วตัวใดที่เรามัก
แต่ว่ามันมีอัน 15บ่ประจำวันหนวดนี่ค่ะมีอยู่ได้ล่ะแม่นบ่ป้า
นี่
มีครับเด่นหาอยู่ครับ
เด็กหาร่องหัวก็ได้ย่ายด้วย
เด่นหานะครับ
เลขประจำวันนี่ตัว
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้
เขาบอกเขาประกบไว้นั่นแม่ล่ะ
อันนี้
นี่นี่
นางเขาประกบไว้ประจำวันนั่นแม่คือสิได้ใบเอง
นี่นี่
ว่าเป็นหวยหลอดเด้นาง
บ่แม่นหวยอยู่แต่ว่าหนูแต่ว่าห้นูหักหนูหักเบิ่งนี่นะมันมีเล่มนี่หนูว่า
เจ้าพ่อปากแดงนี่เด มันมีแล้ว นี่นี่มันก็เคยเขาของเขาอยู่
เขาเรียกนี่เราว่าหันสิบเอ็ด
สิบห้า นางเอ้ยหมูยายกับเบิ่งอยู่ประจำวันเนาะคันบ่มี
สิบเอ็ดไก่
แสดงว่า
คัน
เขียนไว้
อีแม่ก็เบิ่งแล้วก็เราก็เก่งใส่เลขเล่าได้พี่น้องเอ้ย
บ่มี ข่อยก็บ่ได้อ่อนซ่อนแม่นมึง
เราเก่งใส่เลขเล่าเราบ่เอาเลขไผ
เลขออกวันพฤหัส เลขออกวันพฤหัสหลักห้าหลักหนึ่งเอานางมันมี
นี่เลย
มันมีอยู่ได้เหรอสิบห้านี่แม่นางนี่เด้
ตรงกับความฝันอยู่บ่แม่
แม่น แม่นอยู่แม่
จ้านี่เด้
เก้าหนึ่งห้า
ที่รักมัน
โอ้
อยู่บ่ครับ
ก็มีนี่นี่
สิบห้า
นี่
ใช่บ่ได้ไปสนกับผู้อื่นเด้
เสียงสอง
นี่ละงวดเบิ่งหัน
แต่ว่างวดนี้คันสองตัวก็สิบ
มีบ่มีกับอันนั้น
ยายตรง
ห้าบ่แม่
จ้า
ฮะ
นี่มันเข่าของเขาตรงตัว
แล้วหลัง
สิบห้าพร้อมเด้อของเรา
งวดเบิ่งหัน
ค่อยเว่าอันเขาก็สร้างเขาจับบ่ถูก
ไปอยู่ห้องจะลั่น
เก้าหนึ่งห้าแล้วก็เน้นสิบห้าแม่นบ่แม่
มันมานำกันเลยสี่เก้า
ก็มีเท่านั้นตัวซื้อเลขยายอย่างสร้างมันมีล่างเนาะนางเนาะมันเสียเงินหลาย
สองเก้า
ไปซี่เป็นตาท้ายไปทำ
มีบนมีล่าง
ขนาดนี้แม่บ่ได้ซื้อหลายตัวเด้นี่พี่
ไอ้
ยายบ่มักเอานี่ก็เด่นหาอยู่เด้นี่
น้อง อ่ะเพราะฉะนั้นก็คือคันมีหลายตัวให้พี่น้องอย่าเอาหลายตัว
นี่เด้สิบห้าก็มี
ตรงกันกับความฝันอยู่เนาะครับเนาะ
เฮ็ดนี้ก็คือไม่มันหนาบ่
แม่นแต่ว่าหลักร้อยมันสิคิวบ่ลูก
ก็จังว่าอันเล่มนี่มันตรงคือของอีแม่หนูว่านี่
ครับ ปกติแม่กับฟันแม่นนี่แหละจะบ่ตรงอยู่บ่ครับ
ไปซื้อแถวเข้าไป
แต่ไม่แต่ว่าเขาก็เขาบอก
แม่กับฟันแม่นอยู่เด้อ
ฟันแม่นอยู่เด้หนูว่า
อย่างนั้น
ไหว้พระสวดมนต์
นี่ดิ นี่มันออก
ครับ
อืม
ของหันยาย
ถูกหลายสุดนี่เป็นสองแสนเนาะแม่
ก็ได้ล้อมหัวจนแล้วเนี่ยล่ะล้อมหัวที
ไม่มันเขาได้คน ก็คือเลยแค่เจ็ดพันโอ้ห้าพัน
โอ้ คือฝันแม่นคักแม่นแน่แท้
อันเพิ่นตายเพิ่นถือเล็กเพิ่นถือเล็กน้อยรุ่นลูกนั่นขาเจิมหัวเพิ่นนั่นแม่นางหน้า
ได้สามตัว จ้ะแม่
เขาใส่ใส่แค่ใส่เสา
จ้ะ
มีซักเป็นหน้าถืออันขวนที่หมูเนาะ
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าเรียกว่าต้น
นางเนาะตาย
จ้ะ
นี้เขา
บาดนี้มาเขาคนไตหุงน่ะมันสอบเข้ามา
เขาเรียกว่าต้นนี้เขา
มาเข้าฝันเฮาบ่
มาเข้าฝันโดดว่านางนางกูมาหามึง
เป็น
เอาเสาโซ่มาให้สองต้นเสาหน้าบ้านสิล้อมหัวไหม
จ้ะแม่
มันซึ่งตาย
แม่มึงหน้ากูก็เป็นหวดเสาสองต้นก็ต้องเป็นสองหาบาทนี้บ่เอาสองตัวอยากได้สามตัวเพราะว่าเราตาย
เพราะว่า เพราะว่าเขาต้องหักท่อน
อืม
ก็เลยเอามาซื้อศูนย์สองหาร้อยคูณร้อยไว้
เขาก็เรียก
บาทนี้มันฝันบ่ด
เรื่องเขาอียู่แล้ว
ค่ะ
มันบ่แมนแล้วศูนย์สองหานี่
เอ๊ะ
มัน
ค่ะ
มีลงสีก็จะอีก
หน้ากูมาผู้เดียวมันต้องเป็นหนึ่งว่าสันยายว่า
เอาซุ่มกูสิแทนเขาเลย
ตีเอา
ครับ
แต่มันโตสเปคเขา
ก็เลยมาซื้ออันหนึ่งสองหานี่แหละอีมันขาย
เพราะว่าเขาเขาเขาโตสเปคเขา
ครับ
ที่
มัน
ตรง
แรกว่า
เขา
ตรงๆเลย
ก็ไปขาย
ได้เห็นใจเขา
ที่แรกว่าตีศูนย์สองห้า
หนึ่งต้องหาตรงตรง
ขาดไว้
จ้าบาทนี้นั่นมันมันไปขายให้ยายอยู่หันคุ้มหน่อยนะห่ม
ถ้าไม่มัน
จ้าแม่
เป็นเงินตัวเขาไปสี่พัน
อืม
อีกระตือเขียนให้กูหนึ่งสองหาตัวเดียวหาร้อยบาทซื้อแล้วไปแจ้ง
กว่า แต่ท่านสี่พัน แต่ใจเขา
เฒ่าแก่มึงว่ามีปัญหาบอเลขตัวนี้แม่นบอยายบอก
ๆครับ
ซื้อแล้วให้ไปแจ้งเบิ่ง
แล้วแต่เงินเอาติดเนี่ย
ครับ
แจ้งเฒ่าแก่มันสิมีปัญหานี่นึงพันสิว่าห้ามขายนั่นไหม
เพราะว่าเลข เลขออกแล้วสิมีปัญหาเนาะ
แม่นยายก็รอบคอบอยู่ได้ล่ะก็บ่เคยเส้นคนพร้อม
ครับ
เอา
สี่ร้อย
ครับ
พี่น้อง
จ่ายเงินใบห้าร้อยขวดเลขออกมาออกหนึ่งสองหายาย
เอา
ตรงตรงๆ
ให้มันสี่พัน
พอวิ่งแข่งอยู่ไม่เหลือ
ครับ
มีบ่สนะขนาดยายว่าไหว
ให้วัด
เฒ่าแก่สิมายอมจ่ายยายเท่าใดล่ะยะ
พันสาม
จักหมื่น
วัน
โอ้ต้องแต่ไปใส่
ไม่ได้กูบอกเลยว่า เลขนี่กูก็ถามแล้วประวัติเลขคัน
ค่า
ครับ
บ่
สิตุกติกกับกูไปบอกมันนอนคืนซะก่อนที่เฒ่าแก่มึง
เสียบ่ถูกเข้า
โอ้คือแน่นอน
ครับ
บ่กูกับมึงเลือก
เอา
อีแม่
เอาเลยชีวิตมึงกับเงินซ้ำนี่
เคยเห็นเลย เคยเห็นซุมหนูก็เคยถือคือกัน
มันก็บอกว่าบ่มีปัญหายายก็ถามก่อนเลขสิออก
พอถึงเวลาแล้วแบบว่าแทนที่สิได้เต็มได้ครึ่งก็มีหนูก็เคย
แมน
เขาบอกไงว่า
เจอเด้
แมนแมน
อยากไปหามันผีพ่อให้อยู่แล้ว
แม่นั่นก็ครับนี่
แม่บุญส่ง
มีพ่อเราเสียแล้ว
แม่บุญส่ง
สิมาจ่ายยายหน่อยๆเนาะยายก็เลยบอกว่า มันถือเงินมาแล้วมื้อน่ะที่เฒ่าแก่มันนี่กระเป๋าใหญ่ๆจัง
ค่ะ ค่ะ
จะไปแย่ลงสี
มันมันไปเว้ากับยายว่าบ่ได้บอกให้ขายมาหลายปานนี้
เขาเจ้าลงสี ที่เป็นท่อนเขาที่เป็นท่อน
เอากูก็บอกมันอยู่เลยล่ะว่าไปแจ้งเฒ่าแก่มึงเลยเลขตัวนี้เขาให้ขายซ้ำใด
ท่อนละสองร้อยห้าสิบท่อนละสาม
แต่ว่าให้บอกกันก่อนเลขออกแม่นางมันจังบ่มีปัญหาเพราะว่ายายสิได้ไปซื้อหม่องอื่น
ท่อนท่อนจะได้ท่อนนี้มันไงผมก็ได้บอกนะเขาได้ท่อนน้อยไป
ครับ
ยายก็
ที่
แม่
รอบคอบอยู่เด้
เขาได้ว่าเอาใหม่มันก็น้อยพูด
ก็ว่าบ่มีปัญหาเลขออกมา
เขาได้ว่ามันไม่ได้ขนาดมันน้อย
สิมาขอจ่ายจักหมื่นแล้วเที่ยวนั้นไม่ได้
เอาขันว่าจะได้ท่อนน้อยกับท่อนน้อยให้
ตอนตอนนั้นนะคือมั่นใจสามตัวนี่เลย
แมนไม่ได้หัวหางยายยายก็ลงเอาเอง
โยน ค่ะแม่
มาออกสองเก้าซะเนาะ
ไม่แต่สุดนี้เลย
ยายบอกว่า บอกมันไปนอนคืนสักก่อนระวังชีวิตมันกับเงินซ้ำนี่ยายบ่เว้าไรความเด้เ
ไม่ได้ที่
ครับ
พราะว่ามันเฮ็ดงานอยู่เทศบาล
เขาข้างไปอยู่ในหาอะไร
อ๋อค่ะเอาพี่น้อง
ยายก็บ่เคยมีปัญหาว่าสิไปเซ็นไปหยัง
เพราะว่าเขามาข้างให้
เอาตัวเลขคุณแม่มาเบิ่งหน่อยดู
ผลสุดท้ายมันก็เอามาจ่าย
สื่อสดๆนะครับเนาะ
คุณแม่ถือบ่จ้า
เปียวเลย
ถือบ่เลขนี่เพิ่นเขียนถือบ่ขาดตัวใดนี่
เอาอีนางเพิ่นเขียนมาบ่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 ขาดลูก 16 กุมภา
เขาไม่ได้ไงไหม เขาไม่ถูก
อ๋อถูกต้องแม่นบ่นี่
915ตัวเดียวแมน
นี่เด้อพี่น้องคุณแม่เพิ่นนะคะ
เก้าหนึ่ง
คุณ
สา
ห้าตัวเดียว
แม่บุญส่ง
สาธุแมนอีดีเลยนะก็
แคน
โอ้ย
ใครเนาะบักหลา
ๆครับ
พี่แน่เบิ่ง
แต่ว่ายายยายซื้อลอตเตอรี่มาแล้วยายก็สิใส่ใต้ดินอีก
ว่าเขาไม่มีปัจจุบันเขาซื้อเขาบ่ลง
ครับ
แม่นบ่มันจัง
ครับ
อ๋อเก้า
นั่นอีจังบ่มีปัญหา
มันต้อง
หนึ่งหานี่ซื้อจักใบละแม่
มันได้เต็มสูตรนะครับเนาะ
ซื้อสองใบนะลูก
ที่บอกคิดว่าคนคนคนว่านี่เขาเขาดีเลย
อืมแม่ขอให้สิบสองล้านเด้อให้หนูมาเฮ็ดข่าวแหน่
ไม่ว่าจะว่า
ล้านเดียวยายก็วิดหนี้แล้วยายบ่ได้ไปหวังกระดอกกระเดีย
สาธุ
เป็นสองอะไรแต่ว่า
แต่ว่าก็เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่
แม่นเฮาก็บ่ได้ไปหลงเพราะว่าซุมื้อเขาเฮ็ดผีกผีกเขาได้
แค่เหมือนว่าเจมันปวดพัน
ครับ
กลเขาหลาย
แม่นเขาเก่งเห็นบ่หมู่ยายเบิ่งเขาออกเลข
ค้าขายมาพันบาทค้าขายที่แค่ทำมาหากิน
มันหันตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กอยู่หั่นล่ะค่ะนังมันที่หนึ่งเนาะ
ถ้าถ้าใครมาดูนี่เขาจะเบิ่งว่าเดี๋ยวก็อันนั้นหลุดเดี๋ยวก็อันนี้หล่น
มันเรื่องอยู่ที่เดือนในช่วงแนวแนวเขาแต่เรื่องเศร้าไว้ลูก
แม่นหมู่ยายก็เบิ่งคือกัน
สี่พันไหว
เดี๋ยวก็ลูกหนักเดี๋ยวก็แก้ยากแก้โอ้
ตุ๊กติ๊กอีกแล้วป้าลอกเลขเขาหนีก็เท่านั้นตัวเนาะ
นี่มันดอก
ว่าค้าขายงานนี่ว่า
โอ้แต่ว่าแน่นอนเนาะอีแม่นี่แน่นอนค่ะ
มาออกนี่ซะเนาะ
ต้องมีเวลาส้มเด็กก็ได้
เอาสามตัวโคโลเลย ความฝันเนี่ยเป๊ะกว่าครับสามตัวเนี่ย
มีตัวเดียวเท่านั้นเก้าหนึ่งห้า
แสดงว่าฝันนี่ถึก
ซุ่มคนบ่ซื้อนี่
แสดงว่าอีแม่นี่ฝันนี่ถึกมาหลายงวดคักแล้วนี่
มันยกยากไป
คันยาย
ตีเลขตีเลข
ไป
คันยาย
เก่ง
ต้องตัด
บ่แม่นเก่ง
เรียกว่า
ฮะ ตีเลขเก่งบ่วะ
มันเป็นนำนาทีแล้วก็อ่านความฝันนำ
โอ
ครับ
คัน้เฮาในความฝันคันมันบ่ดีห้ามเฮาบ่ให้ซื้อเลขเฮาก็
ผมไปจูงก่อน
ครับ
บ่อันนั้นคันว่าสิมีโชคอยู่นิดนิดนิดนึงก็จังซื้อ
นั่นแต่ ฉันห่อเหยียบของขี่นั่นแห้งคัก
อืม
แม่น
ในร้ายก็ได้
นี่แหละเป็นคุณยายตัวอย่างที่ดีเลยล่ะ
ครับ
ที่ดีจั่งใด
มีหยังก็มาปรึกษากันยามยายถือกยายไก่เพิ่นยามยายบ่ถือกยายเพิ่นก็ให้ยาย
โอ้ สุดยอดเนาะแม่เนาะ
ก็เจ้าคือหยัง
แบ่งปันบ่ครับ
อ่าคุณแม่ขอบคุณหลาย
แม่นจ้าลูกจ้าจ้า
ๆค่ะ
ขอบคุณในหลายๆเด้อแม่เด้อ
แม่นอีหลีแนวก็ไข่เนาะล่ะเนาะ
จ้ะจ้ะแม่น
ครับสาธุขอเป็นตัวเลขโชคลาภ
เพราะว่ายายก็บ่ค่อยค่อยเขมันเลขตัวเดียวแล้วแต่ไผ
อืม ค่ะ
ครับ
สิเชื่อบ่เชื่อ
จ้ะ
กับเมียมันไม่ออกมาดู
เอาแม่คันให้โชคให้หมานคัน FC ถามหากะ
แม่ก็บอกชัดเจนนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่บอกเป็นคนบอก
แม่
ฝันใน
คันเลขออกตัว
ชัดเจน
ตรง
นี้คัน FC ถามหานั่นให้หนูไปหา
ว่าแดงไปทำงานเด้อเดี๋ยวไป
ฝันว่าไปเกี่ยวเขาอยู่
หน่อยเด้อ
มานี่
หน้าจนแล้ว
มานี่แล้วนี่
เดี๋ยวไปข้าวเดียวเลยนะ
เมื่อวาน
ค่ะ
แล้วพ่อใหญ่กวง
เรียนพวกเรานะ
มันต้องอันเก้า
พ่อใหญ่กวาง
เราอะไรเล่า
เกต
ก็เป็นเก้า
ครับ
เก้าเกตซื้อลอตเตอรี่ไว้
เกี่ยวข้าวมือกับเกี่ยวนั่นเดไม่ตีเอาเหรอ
อ่าพี่น้องค่ะให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องสำหรับตัวเลขนะคะ
มาออกขึ้น
ของคุณแม่บุญส่งนะคะ
นั่น
ถือว่าเป็น
เก้าเกต
เอ่อความฝันที่แบบ
เอากะสิว่าถือลอตเตอรี่อีหลีติกะซะมามาจังสี่
ครับ
เกตเก้า
จักแล้วบังเอิญเนาะ
ผู้นี่สั่งมาพักมาให้ก็ได้ออกไปเอาพักอยู่หน้าท่านออกมาเลือกเอาบ่รู้เดี๋ยวนี้
อ๋อแม่ขายผักบ่จ้า
สาธุเด้อแม่เด้อขอให้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง
จ้ะ นั่นสวนยายก็อยู่
บ่โอ้น่ะบ่สวนโอ้คักคักคัก
อยู่หนองนั่นอยู่กับหนอง
เพิ่นมาดีก็บ่ได้สามสิบหกล้านเพิ่นบอกหกหกสามสิบหก
ว่าแล้วเนาะ
สงสัยสิได้มาเฮ็ดข่าวอยู่หม้องนี่ล่ะ
เอาไปเนี่ยจะมาออกหันห้องปีแต่หันนี่ว่าซั่น
ค่ะ
เขาบอกละมามื้อเช้านี้เลขมันบ่ได้ออก 44เจ้าเด้อมันออก 47บ้านเลขที่เจ้าเพิ่นว่า
อ่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่บุญส่ง
เลขลาว
เมื่อคืนนี่ออก
นะคะเก้าหนึ่งห้า เน้นเน้นเก้าหนึ่งห้าสองตัวกัน
เก้าเจ็ดสี่เจ็ดมันขึ้น
อย่ามาว่าเลขหามเด้อเจ้ามือเนาะ
เน้นๆนะคะ
ครับ
มันเสียอารมณ์
ครับ
แม่นว่าแม่
ให้มันตรงกับความฝันนี่เนาะแม่เนาะ
มักน้ำอยู่
ยายบอกยายอยู่เด้มันอยากหามหลายเพียกไปนิดนึง มันก็แม่นความยายอีหลีเพียกนี้หน่อยๆเลขลักหนึ่งนั่นยายว่าข่อยก็ว่าเลขมีหนึ่ง
ค่ะ
มุข่อยว่าสิซื้อ14
ไปว่าน้องกรุงใหญ่
ยายแดงจะขาย
บาทนี้กับ
จะจะตก
ตัว
สี่หนึ่งมัน
น้ำ
เออย่ายขาย
ผันมาออกสี่หนึ่งหนึ่งแม่นว่านาง
เออ
ครับ
จ้าแม่
ยายก็ยังเว้าอยู่ยายได้จูงงวดตัว
เป็นไงเนี่ย
ต้องต้องไปซื้อเรื่องนี้
หนึ่ง
ขอไปตกน้ำแล้ว
เสือกน่ะมันก็เป็นหนึ่งงวดมันก็เป็นสี่มันเสือกมาดันเป็น
ไม่ใช่บอกเขา
สี่หนึ่งหนึ่งเนาะมันก็
มาตรงมาตรงกัน
ครับ
สิเสียอารมณ์เนาะ
เนาะกับแม่ดีเนาะ
แล้วเนี่ยมัน
มันเวียนเฮานิดเดียว
แม่นมันเปียกผู้ยายหนีนิดเดียว
ไปเจียงใหม่
ยายไปหึบ่ไปหึเหิมฟังผู้อื่นเด้นะ
ครับ
อันนี้ก็อย่างที่
สวดมนต์ไหว้พระจุดธูปอยู่เฮือนเจ้าของยายก็
สาธุเด้อแม่เด้อ
แล้วให้ให้ลูกให้หลานฝันดีๆตีง่ายๆยายเว้าเท่านั้น
ครับ
อืม ค่ะแม่
เขาบอกว่าอะไร
เป็นความฝัน
เออ
อ่าสาธุเด้อให้โชคให้หมานแม่
ของแม่บุญทรงนะครับ
แม่นเนี่ยก็ไข่เนาะนาง
ครับสาธุ
สาธุให้แม่ถือ
มันก็เคย
เด้อ
รางวัลใหญ่
ออกอยู่เนาะล่ะ
แม่เด้อ
เพราะว่าฟังใจแม่เว้าลูกก็ดีใจหึ่นๆนำแหล้ว
เก้าหนึ่งหาออกงาม
นะคะ
คุณแม่บอกชัดเจนดีเนาะน่าจะตรงเป๊ะอยู่
มักตรง
ใจกะจังสี่บ่ดีเลี่ยงหนี้ไปไสแล้วก็บ่
มักมักมักตรง
ครับ
ปิ่นป้อนพร้อม
ที่ว่าคุณแม่นี่ คือถึงสิเบิ่งมาหลายหม้องก็ตาม คือคือเราสิบ่สนใจไผเราสิเอาเลขของเรานี่ล่ะ
มันมันมันเป็นบุญกุศลของ
อ่า
คือมักอันนี้ล่ะ
ไผของมันแม่นาง
นี่ล่ะถูก
ครับ
บุญไผบุญ
ต้อง
แล้วแล้วแล้วจับเดียวพอดีเบิดบ้านมีพอดี
มัน นี่แหละเขาบอกให้กลับก็บ่กลับ ว่าจะได้ก็ออกเที่ยวนั่นแม่นางสามหาออกล่างนั่น
เออเออ
ใครจะไปกลับไว้ได้หน่อย
เออ
เจ้าของเมียนใส่ตะบุญมาออกล่างเอ้
เราซื้อได้หลายโตใช่
ย เนี่ย
นี่แหละซื้อเลขต้องซื้อตัวของเจ้าของมักเด้อพี่น้องคันบ่มักคืออย่าเอาคันเห็นหลายๆตัวนะ
มื้อแรงจุดธูป
ครับ
ก็คือให้เบิ่งไว้แต่
จุด
ว่าน
ต้องเอา
ธูป
งูกับเขามาหา
ตัวมักเนาะ
นั่น
ถ้าเลขเปลี่ยนบอกผมใหม่นี่เด้อ
นะคะให้โชคให้หมานสุกู
บ่เปลี่ยน
บ่ครับ
ยายบ่เปลี่ยนเด้
สุขคนเด้อพี่น้องค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม